โลกพี่น้อง ผู้สิมาเปิดดวงตาให้แก่สัตว์โลก พี่น้อง เห็นแม้แต่เฮ็ดอีหยังประเพณีอีหยังก็แล้วแต่ บ่เป็นไปในทางบุญฟังทางกุศลผู้น้อยพี่น้อง สู่พี่น้องฟังคือเก่า วันนี้สิมาเว้าต่อตอนพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ พอพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสแต่ก็มีท้าว สามบดีพรหมเนาะลงมาทูลอาราธนาธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้งเฮ็ดจั่งใดจั่งสิ เฮ็ดให้คนเฮารู้จักได้ แต่อย่างสมัยสมัยข่อยนกบินอยู่เทิงฟ้าแต่บ่เห็นฟ้าเนี่ย ปลาอยู่ในน้ำแต่บ่เห็นน้ำเนี่ย คนเฮาอยู่ในทุกข์แต่บ่เห็นทุกข์พี่น้อง แม้แต่เพิ่นพี่น้อง เห็นแม้แต่เฮ็ดอีหยังประเพณีอีหยังก็แล้วแต่ บ่เป็นไปในทางบุญฟังทางกุศลผู้น้อยพี่น้อง สู่พี่น้องฟังคือเก่า วันนี้สิมาเว้าต่อตอนพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ พอพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสอาราธนา ให้แสดงธรรมโปรดชาวโลก ตรงนี้ก็เว้าได้ทั้ง บุคลาธิฐานและธรรมาธิฐานพี่น้อง พระพุทธเจ้า มีอยู่ตลอดกาลพี่น้อง เป็นหลักของธรรมชาติเลยล่ะ แต่ บุคลาธิฐานสิเว้าให้ บุคลาธิฐาน เว้า ธรรมาธิฐานให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องสั้นๆเนาะบุคลาอธิษฐานเดียวมื้ออื่นสิเว้าเพราะว่ามันยาวเกินไป ธรรมาธิฐานคือผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นมีธรรม คือ ห่างใจห่างไกลความเป็นจริงหลาย ไกลหลายจนเอิ้นบ่กลับแล้วเสมอต้องไปไปตามยถากรรม พระพุทธเจ้า มีอยู่ตลอดกาลพี่น้อง เป็นหลักของ ธรรมชาติเลยล่ะ แต่ บุคลาธิฐานสิเว้าให้ บุคลาธิฐาน เว้า ธรรมาธิฐานให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องสั้นๆเนาะ ที่เฮาอยู่เสมอเนี่ยอยู่ในความมืดมนพี่น้อง คือกันกับ ที่เพลงเขาร้องนะพี่น้อง เห็นแม้แต่เฮ็ดอีหยังประเพณีอีหยังก็แล้วแต่ บ่เป็นไปในทางบุญฟังทางกุศลผู้น้อยพี่น้องเบิ่งแล้ว จิตใจคนเฮามันห่างไกลจนหลายจนเอิ้นบ่กลับเลยพี่น้องโลกพี่น้อง ผู้สิมาเปิดดวงตาให้แก่สัตว์โลก บุคลาอธิษฐานเดียวมื้ออื่นสิเว้าเพราะว่ามันยาวเกินไป ธรรมาธิษฐานคือผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นมีธรรม คือสรุปแล้ว บอกเรื่องพระพุทธเจ้าก่อนพี่น้อง พระพุทธเจ้าส่วนมากคนเฮา สิว่าแม่น สิมีแค่นี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง สิก็สินำเอา หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาเว้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย ก็สิเอามาแสดงให้คนฟัง พระพุทธเจ้าเองก็หนักใจคือกัน กรรม จนพระพุทธเจ้า เพิ่นบรรลุธรรมใหม่ๆเพิ่นก็นั่งหนักใจคือกัน เฮ็ดจะได้คนเฮาจังสิฮู้ ส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้สิว่าเว้า ในบทธรรมคือการ บุคลาธิฐานครับผมธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้งเฮ็ดจะได้จังสิ เฮ็ดให้คนเฮารู้จักได้ แต่อย่างสมัยสมัยข่อยบอก เอาด้วยความบันเทิงซื่อ ก็คือว่าจิตใจคนเฮามันห่างไกลศีลธรรมหลายจนดึงบ่กลับ ก็เลยไปไปทาง ส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้สิว่าเว้า ในบทธรรมคือการ บุคลาธิฐานครับผมองค์เดียวเท่านี้ <coughs> ทั่วทั่วไปบุคลาอธิษฐานเดียวมื้ออื่นสิเว้าเพราะว่ามันยาวเกินไป ธรรมาธิษฐานคือผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นมีธรรม คือ สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ทุกคนทุกคน ที่เกิดอยู่คู่โลกนี้ตลอด อยู่ที่ว่าบุญของเฮาเนี่ยสิได้ไปพ้อหรือบ่ บ่พ้อหรือบ่เพราะว่าเป็น บุรุษเอกแค่องค์เดียวเท่านี้ <coughs> ทั่วทั่วไปธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้งเฮ็ดจะได้จังสิ เฮ็ดให้คนเฮารู้จักได้ แต่อย่างสมัยสมัยข่อยแบบคนเฮาโดนๆเกิดสิได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ก็เลยว่าแม่นฮู้ว่า <coughs> พระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นแต่เนาะ ห่างใจห่างไกลความเป็นจริงหลาย ไกลหลายจนเอิ้นบ่กลับแล้วเสมอต้องไปไปตามยถากรรม บุคลาธิฐานสิเว้าให้ บุคลาธิฐาน เว้า ธรรมาธิฐานให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องสั้นๆเนาะ บุคลาอธิษฐานเดียวมื้ออื่นสิเว้าเพราะว่ามันยาวเกินไป ธรรมาธิษฐานคือผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นมีธรรม คือคนเฮาโดนๆเกิดสิได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ก็เลยว่าแม่นฮู้ว่า <coughs> พระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นแต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้งเฮ็ดจะได้จังสิ เฮ็ดให้คนเฮารู้จักได้ แต่อย่างสมัยสมัยข่อยนกบินอยู่เทิงฟ้าแต่บ่เห็นฟ้าเนี่ย ปลาอยู่ในน้ำแต่บ่เห็นน้ำเนี่ย คนเฮาอยู่ในทุกข์แต่บ่เห็นทุกข์พี่น้อง แม้แต่เพิ่นกรรม จนพระพุทธเจ้า เพิ่นบรรลุธรรมใหม่ๆเพิ่นก็นั่งหนักใจคือกัน เฮ็ดจะได้คนเฮาจังสิฮู้ บุคลาอธิษฐานเดียวมื้ออื่นสิเว้าเพราะว่ามันยาวเกินไป ธรรมาธิษฐานคือผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นมีธรรม คือคนเฮาโดนๆเกิดสิได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ก็เลยว่าแม่นฮู้ว่า พระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นแต่ บุคลาธิษฐานสิเว้าให้ บุคลาธิษฐาน เว้า ธรรมาธิษฐานให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องสั้นๆเนาะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้งเฮ็ดจะได้จังสิ เฮ็ดให้คนเฮารู้จักได้ แต่อย่างสมัยสมัยข่อยก็เพิ่นจังได้แสดงธรรม ให้ชาวโลกได้รับรู้พี่น้องบุคลาอธิษฐานเดียวมื้ออื่นสิเว้าเพราะว่ามันยาวเกินไป ธรรมาธิษฐานคือผู้พระพุทธเจ้าเพิ่นมีธรรม คือ เอาด้วยความบันเทิงซื่อ ก็คือว่าจิตใจคนเฮามันห่างไกลศีลธรรมหลายจนดึงบ่กลับ ก็เลยไปไปทาง ที่เฮาอยู่เสมอเนี่ยอยู่ในความมืดมนพี่น้อง คือกันกับ ที่เพลงเขาร้องนี่ พระพุทธเจ้า มีอยู่ตลอดกาลพี่น้อง เป็นหลักของ ธรรมชาติเลยล่ะ แต่เบิ่งแล้ว จิตใจคนเฮามันห่างไกลจนหลายจนเอิ้นบ่กลับเลยพี่น้อง พระพุทธเจ้า มีอยู่ตลอดกาลพี่น้อง เป็นหลักของ ธรรมชาติเลยล่ะ แต่ธรรมอันเป็นพรหมวิหารสี่ล่ะ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คือความเมตตาต่อสัตว์โลก แค่องค์เดียวเท่านี้ ทั่วทั่วไป สู่พี่น้องฟังคือเก่า วันนี้สิมาเว้าต่อตอนพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ พอพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัส ที่เฮาอยู่เสมอเนี่ยอยู่ในความมืดมนพี่น้อง คือกันกับ ที่เพลงเขาร้องวันนี้ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง สิก็สินำเอา หลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า มาเว้าเป็นเรื่องประลำประลาเป็นนั่นแหละ จริงๆเรื่องพระพุทธเจ้าบ่แม่นเรื่องปรัมปราเด้พี่น้อง เป็นเรื่องกรรม จนพระพุทธเจ้า เพิ่นบรรลุธรรมใหม่ๆเพิ่นก็นั่งหนักใจคือกัน เฮ็ดจะได้คนเฮาจังสิฮู้ สู่พี่น้องฟังคือเก่า มื้อนี้สิมาเว้าต่อตอนพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ พอพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสเนาะ เห็นแม้แต่เฮ็ดอิหยังประเพณีอิหยังก็แล้วแต่ บ่เป็นไปในทางบุญฟังทางกุศลผู้น้อยพี่น้องคนเฮาโดนๆเกิดสิได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ก็เลยว่าแม่นฮู้ว่า พระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นแต่คนเฮาโดนๆเกิดสิได้พ้อพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ก็เลยว่าแม่นฮู้ว่า พระพุทธเจ้าสิเกิดขึ้นแต่ ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้สิว่าเว้า ในบทธรรมคือการ บุคลาธิฐานครับผมนี่ก็ได้เวลาแห่งการฟังธรรมแล้วพี่น้อง สี